พ่อประธานรักสุดใจ บทที่ 72 การเป็นพ่อที่แท้จริง ผมให้เวลาคุณ2 นาที เดี๋ยวผมจะออกไปรอหน้าประตู ขณะที่จี้เซียวฮานพูดสายตาอันแหลมคมของเขา ก็จ้องไปที่บริเวณหน้าอกของเธอ แต่น่าเสียดายที่หญิงสาวใช้เสื้อปกปิดจนมิดชิด ทำให้เขามองไม่เห็น เขาจึงรู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ ถังโยโย่รอให้จี้เซียวฮานเดินออกไป จากนั้นก็รีบวิ่งไปล็อกประตูเพราะเธอรู้สึกไม่ปลอดภัย เมื่อครู่ชายหนุ่มคงเห็นอะไรต่อมิอะไรของตนเธอหมดแล้ว ยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้ความโกรธแค้นของเธอทวีคูณมากขึ้นไปอีก ก่อนเข้าห้องคนอื่นก็ไม่ยอมเคาะประตูช่างไร้มารยาทเสียจริง จี้เซียวฮันยืนพิงกำแพงข้างประตูด้านนอก เขากระวนกระวายใจมากจนอยากสูบบุหรี่สักม้วน เมื่อก่อนเวลาที่เขาไม่สบายใจ เขามักจะสูบบุหรี่เพื่อลดความตึงเครียด แต่ตอนนี้เขามีลูกถึง2 คนแล้ว เลยไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่อีก ควันบุหรี่สามารถทำลายสุขภาพของเด็กแฝดทั้งสองคนได้ เขาจึงไม่อยากสูบบุหรี่ในบ้านอีกแล้ว และคงจะเลิกบุหรี่แบบถาวรไปเลย จี้เซียวฮานให้เวลาถังโยโย่แต่งตัวเพียง2 นาที แต่เธอกลับตั้งใจแต่งตัวนานถึง10 นาที จากนั้นก็เปิดประตูออกมา เธอออกมาในชุดทำงานสีดำ ผมยาวพริ้วสลวยพาดบนบ่ายาวลงมาด้านหน้าไปจนถึงช่วงเอว เธอแต่งหน้าโทนสีอ่อนเผยผิวขาวใสดุจหิมะ หูตาจมูกปากที่รับกับใบหน้า ดูแล้วเป็นผู้หญิงที่สวยงามลงตัวแบบธรรมชาติ เมื่อจี้เซียวฮันเห็นถังโยโย่ปรากฏตัวในชุดทำงานที่ดูดีมีสไตล์ วินาทีนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกหวั่นไหวใจสั่นขึ้นมา กลิ่นหอมอ่อนๆจากร่างกายเธอลอยเข้ามาเตะจมูกเขา กลิ่นหอมที่พัดโชยเข้ามานี้ ไม่ใช่กลิ่นสังเคราะห์ของน้ำหอมแต่อย่างใด แต่ว่ามันคือกลิ่นกายของเธอที่ระเหยออกมาให้เขาได้สูดหายใจเข้าปอด ช่างเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์ชวนหลงไหลเป็นอย่างมาก รีบพูดสิคะ เมื่อครู่คุณอยากคุยอะไรคะ แต่ไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไร ฉันก็ไม่มีทางไปโรงเรียนนั่นกับคุณหรอกค่ะ อีกอย่างลูกๆก็ไม่ได้ติดฉันขนาดนั้น ฉันไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ค่ะ ถังโยโย่ยืนอยู่เบื้องหน้าของเขา เธอจับกระเป๋าถือไว้แน่น สายตาของเธอจ้องมองไปทางอื่น เพราะไม่อยากมองหน้าเขา จี้เซียวฮานขมวดคิ้ว พลันคิดในใจว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาเลย ตอนแรกเขาอยากมาขอร้องให้เธอไปด้วยกัน แต่ผู้หญิงคนนี้กลับชิงพูดดักคอไว้ก่อน จึงทำให้จี้เซียวฮานล้มเลิกความตั้งใจ ถ้ามีกิจกรรมที่โรงเรียนของเด็กๆ คุณก็จะไม่ไปเข้าร่วมเหมือนกันใช่ไหม จี้เซียวฮานเริ่มโกรธ เพราะผู้หญิงคนนี้มีความคิดสวนทางกับเขา ถังโยโย่หันหน้ามามองชายหนุ่มที่กำลังโกรธ จากนั้นก็พูดออกไปว่า คุณพูดถูกแล้วค่ะ ฉันก็คิดไว้แบบนี้เหมือนกัน เพราะฉันไม่อยากให้ใครสงสัยในความสัมพันธ์ของเรา คุณคิดว่าทำแบบนี้มันถูกแล้วหรือ คุณได้ทำหน้าที่ของแม่ที่ดีแล้วหรือ คุณเลี้ยงลูกแบบเข้มงวด ถึงแม้พวกเขาจะไม่พูดออกมา แต่ก็มีผลกระทบต่อจิตใจของพวกเขานะ อีกอย่างพวกเขาคงแอบหวังลึกๆ ว่าจะมีโอกาสได้เข้าร่วมงานที่โรงเรียนกับคุณเช่นกัน จี้เซียวฮานพูดด้วยความเคร่งขรึม เขาพยายามใช้เหตุผลเพื่อสั่งสอนเธอ ถังโยโย่ขมวดคิ้วพลันคิดในใจว่า ที่ชายหนุ่มพูดก็ฟังดูมีเหตุผลไม่เบา ทำให้เธอต้องยอมรับในสิ่งนี้ แต่ว่า งั้น พวกเราก็ผลัดเปลี่ยนกันเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนของเด็กๆนะคะ แต่คุณต้องสัญญาก่อนนะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเรากับเด็กๆจะไม่มีการแพร่งพรายออกไป ถังโยโย่ไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ เพราะเธอคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกๆมาเป็นอันดับหนึ่ง จี้เซียวฮานเริ่มเข้าใจแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ทำแบบนี้เพื่ออะไร ก็เพราะเธอไม่ต้องการมีความสัมพันธ์ใดๆกับเขานั่นเอง เขาเองก็ไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์กับเธอเหมือนกัน โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเธอหรอกนะ สำคัญตัวเองผิดไปแล้ว จี้เซียวฮานไม่อยากสนใจเธออีกแล้ว จึงหันหลังกลับแล้วเดินจากไป ถังโยโย่ยักไหล่อย่างไม่สนใจ เธอไม่สนว่าชายหนุ่มจะคิดกับเธอแบบไหน ขอเพียงให้เธอได้ใช้ชีวิตตามใจต้องการ ไม่ต้องมีคนคอยมาบงการก็เพียงพอแล้ว ถังโยโย่ลงไปด้านล่าง ลูกๆสุดที่รักกินอาหารเช้ากันอิ่มแล้ว พวกเขากำลังเล่นอย่างสนุกสนาน หมามีจะออกไปทำงานยังไงหรือครับ ให้คุณพ่อไปส่งหมามีดีไหม ถังเสี่ยวรุ่ยถามอย่างห่วงใย เมื่อครู่ตอนรับประทานอาหารเขาก็อยากคุยเรื่องนี้เหมือนกันแต่ไม่มีโอกาส ดังนั้น ในตอนนี้เขาจึงตั้งใจพูดเสียงดังเพื่อให้คนอื่นได้ยิน เมื่อจี้เซียวฮานได้ยินลูกชายพูดออกมาเช่นนี้ เขาก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ ถังโยโย่เพิ่งพบว่าตนไม่มียานพาหนะใดๆเลย เธอจึงหันหน้าไปมองชายหนุ่ม แน่นอนว่าจี้เซียวฮานไม่ใช่คนใจแคบแบบนั้น เพราะเขาเป็นคนพาสามแม่ลูกมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ เขาก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของผู้หญิงคนนี้ด้วย ลุงหยวน เอารถให้เธอใช้หนึ่งคัน จี้เซียวฮานนั่งกอดอกพร้อมออกคำสั่งกับลุงหยวน ลุงหยวนออกไปหากุญแจรถอีกคันมาให้ก่อนจะยิ้มพร้อมกับพูดว่า คุณถังครับกุญแจรถครับผม ถังโยโย่เอื้อมมือไปคว้ากุญแจ จากนั้นก็หันไปยิ้มให้จี้เซียวฮาน ขอบคุณนะคะคุณจี้ จี้เซียวฮานเหลือบไปมองอีกทาง เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอได้รับผลประโยชน์จากเขา เมื่อนั้นเธอก็จะยิ้มหวานให้ ช่างดูขัดหูขัดตาเสียจริง ก่อนที่ถังโยโย่จะออกจากบ้านเธอก็เดินไปหาลูกรักทั้งสอง พร้อมกับหอมแก้มพวกเขาอีกคนละฟอด ถังโยโย่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงดูลูกรักทั้งสองคนนี้มาตั้งแต่เล็ก ตอนที่กลับมาที่ประเทศก็มีคุณป้าที่คอยช่วยเลี้ยงพวกเขา ต่อมาเธอก็ถูกจี้เซียวฮานเข้ามาคุกคามในชีวิต ทำให้เธอแทบเป็นบ้า ตอนนี้เธอกำลังเดินออกจากห้องรับแขก แต่ก็กลับมองผู้ชายคนนั้นที่นั่งอยู่บนโซฟาอีกครั้ง ซึ่งทำให้เธอรู้สึกอึดอัดใจขึ้นมา เธอเริ่มรู้สึกว่าตนเองเป็นแม่ที่ไร้หัวใจ เพราะหลังจากที่เธอฝากลูกไว้กับเขา เธอก็รู้สึกเป็นอิสระอย่างบอกไม่ถูก จี้เซียวฮานหรี่ตามองหญิงสาวที่กำลังเดินตัวปลิวลมออกไป เธอโยนเด็กไว้ให้ตนช่วยดูแล จากนั้นก็ออกไปใช้ชีวิตอิสระได้แล้วสินะ ลุงหยวน พวกเราเตรียมตัวออกไปได้แล้ว จี้เซียวฮานเริ่มไม่พอใจในการกระทำของถังโยโย่ แต่เมื่อเขาหันไปมองลูกรักทั้งสองที่กำลังวิ่งเล่นไปมาในห้องรับแขก เขาก็มีความสุขขึ้นมาทันที เด็กๆรอพ่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวพ่อขอขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วเขาก็เดินขึ้นไปชั้นสอง เขากลับลงมาอีกครั้งด้วยชุดสูทสไตล์ตะวันตก ราวกับว่าเขากลับมาเป็นท่านประธานจี้ผู้สูงส่งและเย็นชาอีกครั้ง โอ้โห คุณพ่อหล่อจังค่ะ แม้ว่าถังเสี่ยวหน่ายยังเป็นเด็ก แต่เธอก็แยกแยะได้แล้วว่าสิ่งไหนคือหล่อและไม่หล่อ เธอหันหน้ามองซ้ายขวาบนล่าง ตรวจเช็คความหล่อทุกกระเบียดนิ้วของผู้เป็นพ่อ จี้เซียวฮานอมยิ้มพร้อมกับเดินเข้ามาอุ้มลูกสาว เสี่ยวหน่ายของพ่อ ตาถึงจริงๆ ถังโยโย่ขับรถไปจอดที่ลานจอดรถชั้นหนึ่งของออฟฟิศบริษัทเหวยอี้ เธอไปรายงานตัวที่แผนกบุคคล ก่อนมุ่งหน้าไปยังแผนกออกแบบที่เธอทำงาน เจ้านายของเธอก็คือหลิวซีแม่บุญธรรมของเธอนั่นเอง เมื่อหลิวซีเห็นว่าถังโยโย่สามารถเข้ามาทำงานที่นี่ได้แล้ว ก็ถอนใจออกมาอย่างโล่งอก บทที่ 73 เริ่มทำงานแล้ว โยโย่ เกิดอะไรขึ้นลูก ทำไมจู่ๆท่านประธานจี้ก็ให้หนูกลับมาทำงานที่นี่ได้ล่ะ หนูทำอย่างไรให้เขาตอบตกลงรับเข้าทำงานอีกครั้ง หนูไปหาเขา ไปขอร้องเขามาหรือจ๊ะ หลิวซีไม่ทราบมาก่อนว่าถังโยโย่มีลูกกับจี้เซียวฮาน ตอนที่ได้ยินคนมาบอกว่าจี้เซียวฮานโยนประวัติส่วนตัวของถังโยโย่ทิ้ง นางก็เสียใจแทนลูกสาวบุญธรรมมาก และคิดว่าถังโยโย่คงไม่มีโอกาสกลับมาทำงานที่นี่อีกแล้ว ถังโยโย่จึงต้องแต่งเรื่องโกหก เพื่อให้แม่บุญธรรมเข้าใจ แม่บุญธรรมคะ บางทีท่านประธานจี้อาจรู้สึกสงสารหนู ที่จู่ๆก็พลาดโอกาสทำงานที่นี่ ตำแหน่งที่ดีแบบนี้ เขาเลยให้แผนกบุคคลโทรมาตามหนูให้กลับมาทำงานที่นี่อีกครั้งค่ะ ถังโยโย่พูดพร้อมกับรอยยิ้ม หนูโชคดีมากเลยลูก ไปเถอะ เราไปดูโต๊ะทำงานของหนูกันดีกว่า หลิวซีพาเธอเดินออกไป ณ แผนกออกแบบบริษัทเหวยอี้ ออฟฟิศแห่งนี้ถูกแบ่งออกเป็นหลายแผนกย่อย หลิวซีรับผิดชอบหนึ่งในแผนกย่อยนั้น โดยมีผู้ใต้บังคับบัญชากว่า 20 คน เมื่อทุกคนในแผนกเห็นหลิวซีพาพนักงานใหม่เข้ามา พวกเขาก็มองมาที่ถังโยโย่อย่างพร้อมเพรียง หลิวซีปรบมือเรียกความสนใจก่อนพูดขึ้นว่า วันนี้ฉันขอแนะนำพนักงานใหม่ให้ทุกคนได้รู้จัก เธอชื่อถังโยโย่นะคะ ขอฝากฝังกับเพื่อนพนักงานทุกคนด้วยค่ะ ว้าว เธอสวยจังเลย หัวหน้าหลิวครับ คุณเลือกคนไม่ผิดแล้วครับ แผนกของเรามีคนสวยเข้ามาทำงานเพิ่มอีกคนแล้ว ใช่แล้วครับ พวกเราโชคดีจังเลย เสียงของพนักงานชายหลายคนเอ่ยขึ้นมาพร้อมกัน ถังโยโย่รู้สึกเขินอายพร้อมกับยิ้มออกมา หลิวซีถลึงตาใส่พนักงานชายพวกนั้นพร้อมกับพูดว่า พวกคุณอย่าคิดอะไรไร้สาระนะ ที่นี่เรื่องงานต้องมาก่อน แม้ว่าโยโย่ยังโสดสนิท แต่ในอนาคต ถ้าเธอจะมีแฟน ฉันจะเป็นคนคอยเช็คให้เธอเอง อีกอย่างถ้าพวกคุณไม่มีความคืบหน้าในการทำงาน ก็เตรียมตัวพักงานได้เลยนะ เมื่อชายหนุ่มเหล่านั้นได้พบกับสาวสวยอย่างถังโยโย่ พวกเขาก็ดูกระฉับกระเฉงขึ้นมาทันที ก่อนพยักหน้าตอบรับสิ่งที่หัวหน้าพูดด้วยความเบิกบานใจ หัวหน้าหลิวครับ พวกเรารู้ว่าคุณตั้งความหวังไว้กับพวกเรามาก พวกเราสัญญาว่าจะทำงานอย่างสุดความสามารถครับ ถังโยโย่ถือว่าเป็นสาวสวยคนหนึ่งในแผนก ผู้หญิงคนไหนที่สามารถเข้ามาทำงานในแผนกออกแบบได้ ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ผู้หญิงที่ทำงานในแผนกนี้ดูแลตัวเองดีและชอบแต่งตัวมาก นอกจากนี้ยังเก่งมากเพราะพวกเธอมีผลงานที่ดีอีก แม้ว่ารูปร่างอาจจะไม่ได้ดีกันทุกคน แต่การแต่งตัวที่ทันสมัยอย่างมีสไตล์ก็ทำให้ดูดี มองรวมๆก็เห็นสาวสวยเต็มไปหมด ตั้งแต่ถังโยโย่เข้ามาในออฟฟิศ หลิวซีก็เป็นห่วงเป็นใยและดูแลเธออย่างดี เธอรู้สึกตื้นตันจนน้ำตาคลอง หลิวซีบอกกับเพื่อนร่วมงานว่าถังโยโย่โสดสนิท เพราะไม่ทราบมาก่อนเลยว่า ตอนที่ถังโยโย่ไปศึกษาต่ออยู่ที่เมืองนอกนั้น เธอได้คลอดลูกแฝดชายหญิงออกมา สาเหตุที่ถังโยโย่ต้องปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ เพราะเกรงว่าคนในตระกูลถังจะทราบเรื่องลูกของเธอ ในตอนนี้ถังเสี่ยโหนก็กำลังประสบความสำเร็จในการทำงาน เธอและแม่ของเธอถือว่าเป็นบุคคลที่เริ่มมีอำนาจมากขึ้น ถ้าพวกเขารู้ว่าถังโยโย่ไม่ยอมเรียน เพราะเอาเงินค่าเทอมที่ตระกูลถังให้ไปเลี้ยงดูลูกหมด เธอและลูกๆคงถูกพวกเขาเหยียบจนจมดิน และอาจมีชีวิตที่ย่ำแย่ลงกว่าเดิมก็เป็นได้ ถังโยโย่ถือเป็นคนฉลาดคนหนึ่ง เพราะเธอมีเทคนิคในการปิดบังความลับเรื่องลูกๆเอาไว้ได้ดี คนที่ทราบเรื่องลูกของเธอ มีเพียงคุณป้า จี้เซียวฮาน และลูกน้องเพียงไม่กี่คนของเขาเท่านั้น เธอกลัวว่าจี้เซียวฮานจะเปิดเผยความจริงออกมา แต่เขาก็ให้คำมั่นสัญญากับเธอแล้ว เขาคงเก็บความลับเรื่องนี้เอาไว้เป็นอย่างดี โยโย่ หนูทำงานกับจี้ฟางฟางนะจ๊ะ เพราะเธอเพิ่งได้รับโปรเจกต์ใหญ่มา หนูคอยเป็นผู้ช่วยเธอ และเสนอแนวคิดการออกแบบของหนูให้เธอได้เลยนะจ๊ะ หลิวซีจัดแจงให้ถังโยโย่ไปเริ่มทำงาน และเรียนรู้งานกับพนักงานคนเก่าคนแก่ รับทราบค่ะ หัวหน้าหลิว ขณะทำงานที่บริษัท เธอต้องทำตัวเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดี จึงไม่กล้าเรียกหลิวซีว่าแม่บุญธรรมเพราะไม่อยากให้ใครเอาไปนินทา หลิวซีหันไปพูดกับจี้ฟางฟางว่า โยโย่เป็นพนักงานใหม่ ถ้าเธอไม่เข้าใจอะไร ก็รบกวนคุณช่วยชี้แนะให้เธอด้วยนะคะ จี้ฟางฟางยิ้มหวานก่อนพูดขึ้นว่า ตายจริง หัวหน้าหลิว คุณวางใจเถอะค่ะ ฉันจะดูแลเด็กใหม่เป็นอย่างดี การทำงานวันแรกของเธอก็เริ่มขึ้น ด้วยการเป็นผู้ช่วยของจี้ฟางฟาง เธอชื่อถังโยโย่ใช่ไหม ต่อไปนี้เรียกพี่ว่าพี่จี้ก็ได้นะคะ เพราะเธอยังดูเด็กอยู่เลย พี่น่าจะแก่กว่าเธอสัก5-6 ปี จี้ฟางฟางอายุเกือบ30แล้ว ส่วนถังโยโย่อายุเพียง22ปีเท่านั้น พวกเขามีอายุห่างกันหลายปีมาก ได้ค่ะ พี่จี้ ถังโยโย่พูดก่อนยิ้มกว้าง โอเคจ๊ะ งั้นเธอลองอ่านสัญญาฉบับนี้คร่าวๆก่อนนะ เป็นรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ จากนั้นก็ลองออกแบบโครงร่างมาให้พี่ดูด้วยนะจ๊ะ จี้ฟางฟางยิ้มให้เธอ แต่ในใจลึกๆก็แอบอิจฉาในความสวยและความสาวของถังโยโย่ไม่น้อย ผิวขาวเนียนฉ่ำน้ำของถังโยโย่เป็นผิวในฝันของฟางฟาง แต่น่าเสียดายที่เธออายุมากถึงเพียงนี้แล้ว จึงไม่สามารถบำรุงผิวให้ขาวใสอย่างสาวแรกรุ่นได้ เธอก้มหน้าด้วยความน้อยใจที่ไม่ได้เกิดมามีผิวพรรณดีอย่างผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงหน้าตาดีและผิวพรรณผุดผ่องอย่างถังโยโย่ทำให้มีคนแอบอิจฉาอยู่ไม่น้อย ถังโยโย่ไม่ทราบว่า พี่สาวใจดีที่ยืนอยู่ข้างตนกำลังคิดอะไรในใจ เธอตั้งหน้าตั้งตาเริ่มทำงานชิ้นแรกที่ได้รับมอบหมายทันที เมื่อถึงเวลารับประทานอาหารกลางวัน ถังโยโย่ก็หาเวลาไปเยี่ยมคุณป้าที่บ้าน เธอเล่าเรื่องทุกอย่างให้คุณป้าฟังทั้งหมด เฉินหวานเหลียนดีใจและปลาบปลื้มใจแทนหลานสาวเป็นอย่างมาก โยโย่หนูตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมลูก ว่าจะให้เด็กๆใช้ชีวิตอยู่กับเขา ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแย่งเด็กๆไปจากหนูอีกแล้วนะลูก เฉินหวานเหลียนเอ่ยถามด้วยความห่วงใย ขณะที่ถังโยโย่กำลังรับประทานอาหารที่คุณป้าทำให้ เธอก็กัดตะเกียบไว้แน่นก่อนพูดด้วยความมั่นใจว่า คุณป้าคะวางใจได้เลย เพราะพวกเขาเป็นเด็กฉลาด พวกเขาไม่ปล่อยให้นายคนนั้นพรากพวกเขาไปจากหนูหรอกค่ะ ขอเพียงให้พวกเด็กๆอยู่อย่างปลอดภัยแค่นี้ป้าก็สบายใจแล้วจ๊ะ ถ้ามีเวลาก็พาเด็กๆมาเยี่ยมป้าบ้างนะหลานรัก เพราะว่าป้าก็คิดถึงพวกเขามาก เฉินหวานเหลียนพูดพร้อมกับยิ้มหวาน ได้ค่ะคุณป้า งั้นหนูขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะคะ หนูสัญญาค่ะคุณป้า ไว้รอให้ถึงวันหยุดของเด็กๆหนูจะพาพวกเขามาเยี่ยมคุณป้าแน่นอนค่ะ เมื่อถังโยโย่กลับมาถึงบริษัท เธอก็พบว่าทุกคนในออฟฟิศต่างกำลังตั้งหน้าตั้งทำงานอย่างขมักเขม้น ภายใต้ภาวะกดดันบางอย่าง ต่างจากบรรยากาศที่ดูผ่อนคลายในตอนเช้าอย่างมาก พี่จี้คะ เกิดอะไรขึ้นหรือคะ ถังโยโย่นั่งบนเก้าอี้ก่อนเอ่ยถามกับผู้หญิงที่นั่งด้านข้าง จี้ฟางฟางหยิบกระจกขึ้นแล้วทาลิปสติกก่อนพูดอย่างรีบร้อนว่า เมื่อ10 นาทีก่อนพวกเราได้รับการแจ้งว่า ท่านประธานจะเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อยที่ออฟฟิศนี้ อะไรกัน ถังโยโย่อุทานด้วยความตกใจ จี้เซียวฮานจะเข้ามาตรวจความเรียบร้อยงั้นหรือ ทำไมถึงทำอะไรปุบปับแบบนี้นะ ขณะที่ถังโยโย่ยังคงตกใจ ก็ได้ยินเสียงเพื่อนร่วมงานหญิงกลุ่มหนึ่งพูดคุยกันอย่างตื่นเต้นว่า พระเจ้าช่วย ดีใจจังเลย อาทิตย์นี้ก็จะได้เจอท่านประธานจี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ทำไมพวกเราถึงโชคดีแบบนี้ นั่นสิ ดีนะที่เมื่อเช้าฉันเพิ่งสระผมมา ไม่อย่างนั้นคงไม่มีหน้าไปเจอท่านประธานแล้วแหละ พวกเธออย่าเพิ่งดีใจจนออกนอกหน้า ไม่ได้ยินข่าวซุบซิบหรือ ว่าที่จริงท่านประธานชอบไม้ป่าเดียวกัน